เคยสงสัยกันไหมคะว่าคนที่โตมาแล้วเป็นคนที่ self-esteem สูงนะคะซึ่งมาพร้อมกับความมั่นใจในตัวเองสูงด้วยเนี่ยนะคะ เขาโตมายังไง เขาถูกเลี้ยงมายังไง นะคะ ทุกคนต้องฟังวิดีโอนี้นะคะ แล้วนะเชื่อว่าน่าจะยาวหลายตอนเลยนะคะ เพราะว่า Nida เนี่ยจดโน้ตไว้แล้วว่าทั้งหมดเรื่องที่เราจะต้องพูดเนี่ยนะคะ นี่แทบจะเป็นเหมือน1เวิร์กช็อปเลยนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เยอะมากเนี่ยตอนนี้คือจดโน้ตไว้เพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่ต้องพูดถึง แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนขี้ลืมก็กลัวว่าจะลืมนะคะ มีหลายประเด็นนะคะที่จะพูดถึงซึ่งใครต้องฟัง ทุกคนต้องฟัง เพราะว่าพอคุณฟังแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะยกระดับ self esteem ของคุณได้ยังไงนะคะ ใครที่คิดจะมีลูกหรือตอนนี้มีลูกแล้วนะคะ ฟังไว้ค่ะว่าคุณพร้อม คนที่มีลูกเนี่ยยังไงก็ต้องเลี้ยงลูกแล้วแหละถูกไหมคุณจะได้พัฒนายกระดับการเลี้ยงลูกของคุณนะคะ ให้เขามี self esteem ที่สูงนะคะ แล้วหลังจากที่ฟังเนี่ยแล้วยังอยากที่จะพัฒนายังไม่เข้าใจยังไม่ get เนี่ยนะคะ มาเรียนรู้กันเลยค่ะ เพราะว่า Workshop พ่อแม่เลี้ยงลูกสไตล์โค้ชเนี่ยนะคะ ให้มี self esteem ที่สูงเนี่ยนะคะ จะจัดเดือนธันวาคมนะคะ เป็นวันที่ ปีนี้วันที่เท่าไหร่ 16-17 ธันวาคมนะคะ ส่วนใครที่คิดจะมีลูกกำลังจะแต่งงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยวางแผนเนี่ยนะคะนะบอกเลยค่ะว่าการพัฒนา self esteem ใช้เวลานะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงได้ในเดือน 2 เดือนนะคะ มันเป็นอะไรที่ใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นคิดจะมีลูก3ปีข้างหน้าพัฒนา self esteem ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถ้าไม่คิดจะพัฒนาเพื่อตัวเอง คิดพัฒนาเพื่อลูกนะคะ และเดี๋ยวใครที่ไม่ได้คิดจะมีลูกหรือไม่ได้มีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือลูกโตแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ยังไม่มีคำว่าสายค่ะนะคะไม่มีคำว่าสาย เราสามารถพัฒนา self esteem ของตัวเองได้ตลอดเวลานะคะถึงแม้ว่าเราจะผ่านการเลี้ยงดูมาให้ขาด self esteem ก็ตามนะคะ เรื่องของ self esteem ขอย้ำนะคะย้ำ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 เลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่พัฒนาได้นะคะและมันคือเป้าหมายหลักเลยเวลาที่นาทำงานกับลูกค้าที่โค้ชกับลูกค้านะคะซึ่งใครอยากเข้ามาปรึกษาใครอยากมาโค้ชนะคะทาง Zoom ออนไลน์หรือว่าที่ออฟฟิศที่ชิดลมนะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะ เรามีแพ็กเกจที่เป็นรายครั้งไม่ใช่รายครั้งเป็นแพ็กเกจเป็นครั้งแล้วก็เป็นแพ็กเกจแบบ 6 เดือน 1 ปีนะคะใครที่ต้องการพัฒนาตัวเองผลลัพธ์ทุกด้านของชีวิตความรักความสัมพันธ์ self esteem นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ ทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะหลายคลิปเลยนะ เอาคลิปแรกก่อน ตอนนี้นะคะจะมาพูดถึงอะไร self esteem นะคะคืออะไรก่อนประกอบกันด้วย 2 อย่าง อันที่ 1 คือ self worth ค่ะ คือการรู้สึกว่าเรามีคุณค่า นะคะพอเรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ คนที่ high self esteem ก็คือ high self worth รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าสูง นะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะ เราจะเป็นไงคะ เราก็จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ดีๆ เราก็จะรู้สึกว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ งานที่ดี ความสำเร็จในชีวิต สิ่งดีๆในชีวิตอะถูกไหมคะ เราคู่ควรกับความสุข อ่ะ องค์ประกอบที่ 2 ของ self esteem นะ ซึ่งคนสอนกันผิดๆเยอะมากนะคะว่า self esteem คืออะไรเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบรักตัวเอง มันไม่ใช่แค่มองตัวเองในแง่บวก มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันซับซ้อนกว่านั้นนะอ่ะ องค์ประกอบที่ 2 คือ self efficacy self efficacy คือความเชื่อมั่นในความสามารถใน ability ของตัวเองว่า ฉันจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ ฉันจะไปสู่เป้าหมายต่างๆที่ฉันวางเอาไว้ได้ ฉันสามารถควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตของฉันได้นะคะอ่ะฟังมาสองอย่างนี้มันสำคัญมากเลยถูกไหมถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆ และเชื่อว่าตัวเองจะเอาชนะอุปสรรคและทำเป้าหมายต่างๆ สิ่งที่ต้องการในชีวิตให้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย มันก็คือผลลัพธ์ในทุกด้านของชีวิตมันก็จะได้แบบที่เราต้องการไงถูกไหมคะ ในทางตรงกันข้ามถ้าเรา low self esteem เราก็จะรู้สึกว่าฉันไม่มีความสามารถไม่เชื่อในความสามารถของตัวเองว่าจะสามารถควบคุมผลลัพธ์ในชีวิต ไม่สามารถจะไปถึงเป้าหมายสิ่งต่างๆ ที่วางเอาไว้ให้ชีวิตได้ แล้วก็ยัง คิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆอีก ถูกไหมเพราะว่า self worth ต่ำอีก นี่ไงคะคือเหตุผลที่บอกว่าทำไม self esteem มันถึงส่งผลต่อทุกเรื่องในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าอยากอัปเกรดผลลัพธ์ในทุกเรื่องของชีวิต ต้องเพิ่ม self esteem นะคะซึ่งมันไม่ใช่การไปส่องกระจกแล้วก็ยิ้มให้ตัวเอง มันไม่ใช่ อะไรที่แบบสอนที่พูดกันให้มันดูเหมือนง่ายนะคะ self esteem มันแบบ มันลึกและมันมีหลายหลายแกนหลักที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมี self esteem ที่สูงนะคะ อ่ะ เมื่อเรามี self esteem ที่สูงมันเหมือนร่างกายเราแข็งแรงอะถูกไหมคะ มันคือทำให้เรามีภูมิต้านทานต่อสิ่งที่ไม่ดี มีภูมิต้านทานเวลาที่คนเข้ามาแล้วแบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ปฏิบัติกับเราไม่ดี treat เราไม่ดี เราก็จะเอาตัวเองออกมาไงคะ นี่คือคำว่ามีภูมิต้านทานต่อสิ่งไม่ดีนะคะ เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี คนที่ไม่โอเคอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเวลาที่มีความผิดหวัง ความล้มเหลวเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งมนุษย์ทุกคนไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ถูกไหม เราก็จะรับมือกับมันได้ นะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าเราควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเราได้ และการล้มเหลวทุกอย่างเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ แต่เราจะเรียนรู้จากการล้มเหลวเหล่านั้น ไม่ได้แปลว่าฉันจะล้มเหลวซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็ไม่สนใจเรียนรู้จากมันไม่ใช่นะคะ เรารู้ว่าการล้มเหลวครั้งนี้หรือความผิดหวังครั้งนี้ ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราจะผ่านมันไปได้ นะคะ เจ็บปวดไหมเสียใจไหมเจ็บปวดเสียใจเพราะเป็นมนุษย์เหมือนกันถูกไหมแต่เราก็จะผ่านมันไปได้ค่ะนะเราจะไม่ไปจมอยู่กับมันนะคะ ซึ่ง พอเรา self esteem สูงเราก็จะ resilience สูงด้วย resilience ก็คือการที่แบบสามารถเด้งกลับมาจากแบบเจอ วิกฤตในชีวิตเจอความล้มเหลวเจอความผิดหวังแล้วเราก็สามารถที่จะกอบกู้ตัวเองอะค่ะจากเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ปกติแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะได้อย่างรวดเร็วกว่าคนที่ low self esteem นะคะเพราะอะไรก็กลับไปที่คำเดิมว่า ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ และฉันสามารถควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตฉันได้ ถูกไหมพอเจออุปสรรคก็โอเค เชื่อว่าฉันจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ มัน self esteem มันเป็นเหมือนยาวิเศษอะแบบจะเรียกว่าเป็นยารักษาทุกโรคเลยก็ได้นะคะ เนี่ยอย่างที่บอกคือมันส่งผลต่อผลลัพธ์ทุกด้านของชีวิตเรานะคะ แล้วก็เวลาเกิดเรื่องไม่ดีเนี่ย มันก็เป็นภูมิต้านทานให้เราอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าทำไมพ่อแม่ทุกคนทำไมมนุษย์ทุกคนถึงต้องมาทำ มันต้องมาเข้าใจเรื่องของ self esteem นะคะไม่ว่าวันนี้ self esteem จะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ก็ตามนะคะ มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ พัฒนาต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ มานึกตัวอย่างในชีวิตจริงกัน ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ อยู่ในงานที่ไม่ happy ถูก เจ้านายเพื่อนร่วมงานทำไม่ดีด้วยนะ ถ้าเรา low self esteem เราทำไงเราก็ทนต่อไป เพราะเราเชื่อว่าเราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ชีวิตขึ้นอยู่กับชะตากรรมถูกไหมเหมือนกับว่า ฉันคนอื่นอาจจะควบคุมได้แต่ฉันควบคุมไม่ได้ โอเคไหมฉันควบคุมไม่ได้เพราะฉันไม่มีความสามารถ นะคะแล้ว ในระดับลึก อันนี้มันไม่ได้เป็นแบบจิตสำนึกนะ มันเป็นระดับจิตใต้สำนึกด้วยนะ ถูกไหมก็คือลึกๆเชื่อแบบตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ กับงานดีๆ กับเจ้านายดีๆไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเจอสถานการณ์ไม่ดีแบบนี้ก็จะทนอยู่ต่อไปไงนะคะ ก็จะมีการบ่อนทำลายตัวเองด้วยถูกไหมนะคะ ในขณะที่คนที่ self esteem สูงเขาก็จะเอาตัวเองออกมาแล้วเขาจะไปหางานที่เขา happy ที่เขามีความสุขอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เจอคนที่ดีเจ้านายที่ดีไง ถูกไหมคะ ความรักก็เช่นกันนะคะ การเลี้ยงลูกก็เช่นกันการเลี้ยงลูกเนี่ย ถ้าคุณเป็นพ่อแม่แล้วคุณ low self esteem เนี่ย นอกจากคุณจะส่งต่อความ low self esteem นี้ให้กับลูกแล้วนะคะ คุณก็จะไม่คิดพัฒนาหรือมีความตระหนักรู้ที่จะพัฒนาตัวเองให้มี self esteem ที่สูงขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคุณไม่เชื่อว่าคุณควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตได้ ในกรณีคือคุณไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นพ่อแม่ที่ดีขึ้นได้ คุณก็จะเลือกที่จะปฏิเสธ นะ จนต้อง หลังชนฝาจริงอะกรณีแบบนี้ก็คือครูที่โรงเรียนเนี่ย บอกว่า ลูกคุณไม่ไหวแล้วนะ ลูกคุณไปแกล้งเพื่อน ลูกคุณทำนั่นทำนี่ ลูกคุณไม่เคยส่งการบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ พ่อแม่ถึงจะรู้สึกเดือดร้อนขึ้นมานะ แต่กระนั้นแล้วจะบอกว่า ก็น้อยคนมากๆค่ะที่คิดที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาจริงๆ เพราะว่า มันมาจากอะไร เพราะว่าพอเขา low self esteem แล้วไม่มีใครชี้ให้เขาเห็นว่าเนี่ยต้นเหตุที่คุณไม่คิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าคุณ low self esteem อยู่เนี่ย เขาก็จะไม่รู้ตัวนะคะเขาก็จะไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือต้องรู้ตัวก่อน ว่าสิ่งที่มันบ่อนทำลายเราอยู่ตอนนี้คือ low self esteem นะคะ ซึ่ง เมื่อกี้พูดไปหรือยังพูดไปแล้วใช่ไหมใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาแบบนี้มาเข้าเวิร์กช็อปนะคะมาเข้าเวิร์กช็อปวันที่ 19-20 สิงหานะคะเป็นเวิร์กช็อปพัฒนาความมั่นใจแล้วก็ self esteem จากภายในนะคะเราจะมาลงลึกเราจะมาจริงจังในการเรียนรู้ทุกเรื่องทุกอย่างทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่อง self esteem ที่บอกได้เลยว่าคุณแค่อ่านหนังสือเนี่ย คุณยังไม่เข้าใจทะลุปรุโปร่งหรอกนะคะอันนี้คือ ยังไม่ใช่ทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นต้องมานะคะมาเข้าเวิร์กช็อปกับเรานะคะ อ่ะอันนี้คือจบใน part ที่1นะคะเดี๋ยวจะไปต่อกันใน part ที่2นะคะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าใครรู้สึกตัวเอง low self esteem บ้างนะคะ แล้ว คือดูง่ายๆก็คือผลลัพธ์ที่มีอยู่ในชีวิตเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ นะคะถูกไหมคะ เพราะถ้าเรา high self esteem ผลลัพธ์ทุกเรื่องในชีวิต อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่เรา on the way เราเป็น work in progress อยู่คือกำลังจะไปถึงจุดที่เราต้องการในชีวิต เรา happy กับตัวเอง เรารู้สึกดีกับตัวเอง เรายอมรับตัวเอง เรารู้สึกว่าโดยรวมเราโอเค